อ่า ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับประทวน ไกรรัตน์ครับ ช่อง YouTube มื้อนี้ มาแวะเบิ่งสวนครับ มาอัปเดตกล้วยเรานะว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ก็ ก็เป็นต้นที่เป็นวิดีโอแนะนำนะครับ นะ ก็ ก็ลายลายลายอยู่เนาะ ก็ลายประมาณนี้นะครับ นะก็คือว่าปุ๋ยก็ใส่นะก็มีบางท่านนะครับที่บอกว่า อั่น ถ้ามันกล้วยมันจะด่าง ใส่ปุ๋ยจั่งใดมันก็ด่างคือเก่าครับ มันก็จะเป็นด่างเป็นลาย นะตัวนี้ก็ลายอยู่นะครับ ก็ ก็ต้องรอเบิ่งกันยาวยาวนะอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อมาอัปเดตไปว่าก็บ่ได้ลงอัปเดตนะก็เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็เลยก็มาลองลงเบิ่งนะครับสำหรับกล้วยต้นนี้เป็นต้นที่เป็น เอ่อ วิดีโอแนะนำนะตัวนี้ก็เป็นกล้วย เอ่อ น้ำว้านะครับ บ้านบ้านพื้นบ้านเรานี่ล่ะนะก็ให้เบิ่งใบแต่ละใบนะครับนี่ใบก็มีลาย มันก็สิลายบ่คืออีกต้นหนึ่งครับที่ลงอันวิดีโอไปก่อนหน้านั้นอันที่ยอดวิวเป็นอันดับหนึ่งของช่องประทวน ไกรรัตน์นะครับนะตัวนี้ก็เป็นต้นที่สองครับนะก็ก็สิด่างอยู่ประมาณนี้นะครับ อากาศก็ยี่สิบสามองศาก็เย็นสบายสบายลมพัดแบบนะอากาศยามเช้านะครับก็อากาศดีแหน่นะก็ช่วงสองสามมื้อนั้นก็มีฝนนะตัดยางก็ฟ้าวแหน่แต่ว่าคันหน้าหนาวมาก็เรื่องลมนะครับแต่ก็ นะชีวิตบ้านบ้านนะครับ ชีวิตบ้านนอกเรา นะ แล้วก็อีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับกล้วยนี่ อันตรายที่สุดก็คือไก่ นะ พวกไก่ไข่เนี่ยครับ มักจิก มักอันนั้นหน่อมัน นะครับ อย่างหน่อน้อยน้อยนี่ ขึ้นมาบ่มีฮอดใบครับต้นน้อยน้อยนี่ จัดการหมดเลยไก่ นะครับ นะก็ ก็สิเป็นแบบพอเพียงแหน่อยู่ครับ ก็มี ไก่ไข่ อันก็อนุบาล ปลานะครับ มีปลานิล ปลาไน ปลา ทับทิม ครับ นะก็คลิปนี้ก็คงสิพอส่ำนี้นะครับ นะครับ สำหรับก็ ฝากคนกดติดตามกดไลก์นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจก็ช่อง YouTube ของประทวน ไกรรัตน์นะครับ นะขอบคุณครับ สวัสดีครับ